อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะ แนะนำนะครับ การกรีดยางนะครับที่ กรีดมือเดียวนะครับ หน้าสูงนะครับ ผมจะบอก นะครับทำไมถึงต้องกรีดมือเดียว แล้วหน้า ที่อยู่ ระดับสายตาหรือว่า หน้าก้มทำไมต้อง จับสองมือนะครับ หน้าสูงนะครับ ที่อยู่ระดับสายตา นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับท่านะครับ นะครับที่เราต้อง จับ มือซ้ายต้องจับมีดนะครับ เพื่อไม่ให้แล้วก็เดินเวลาเราเดินก้าวถอยหลังมานะครับ มีดมันจะไม่ตกร่องนะครับ แล้ว เนี่ยหน้าประมาณนี้นะครับก็จับสองมือนะครับ มันจะประคองมือซ้ายเราแค่จับประคองนะครับแล้วเวลาเราก้าวถอยหลังมานะ ไปทางด้านข้าง รอยกรีดมันจะเสมอดีนะครับ ทีนี้หน้าสุดเอื้อมนะครับหน้าสุดเอื้อม หน้าเอื้อมกรีด ต้องกรีดมือเดียวนะครับ มือนิ้วชี้นะครับทับไว้ทางด้านบน จะมีดธรรมดาหรือมีดแมคโครก็เช่นเดียวกันนะครับ นิ้วชี้นะครับจะทำหน้าที่ กด นะครับกดมีด เวลากรีดมามีดจะไม่ตกร่องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับตอนที่ผมก้าวเท้านะครับ หน้าสูงอย่างนี้ต้องก้าวเท้านะครับ หน้าต่ำนะครับหน้าต่ำ หน้าต่ำก็นั่งยองๆนะครับ หน้าอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ เอา เอาเข่าทางด้านขวานะครับ เราไม่ต้องเลื่อนนะครับเราไม่ต้องเลื่อนตัว มันจะง่ายนะครับ เราไม่ต้องก้าวเท้านะครับ เห็นไหมครับ โอเค เบี่ยงตัวมานะครับก็สามารถที่จะกรีดได้ แล้วจะกรีดได้เร็วนะครับ ต้นอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หน้าต่ำ จะลากยาวนิดนึงนะครับเมื่อกี้ เพราะว่ามันมันกระตุกไม่ได้นะครับตรงนี้ มันจะติดช่วงนะครับก็ลากมา ก็ธรรมดานะครับหน้าต่ำ ก็ขึ้นหน้าสูงนะครับขึ้นหน้าใหม่ เวียนขวานะครับท่อน้ำยางจะ มาฝั่งนี้นะครับมันจะได้ท่อน้ำยางเยอะแต่ถ้าเราเปิดหน้าขวาอย่างนี้นะครับ มันจะได้ท่อน้ำยางน้อยนะครับ นี่มากรีดซ้ำไว้นะครับ ไม่ให้น้ำยางออกก่อนนะครับ กรีดซ้ำเพื่อให้รอยกรีดมันใหม่นะครับน้ำยางจะออก ถ้ามีน้ำยางออกก็ให้ออกน้อยที่สุด เปิดรอไว้นะครับแล้วก็ ค่อยมา กรีดซ้ำ สักหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนขึ้นหน้าใหม่เลย ในวันถัดไปนะครับ หน้ายางมันจะไม่ช้ำนะครับแล้วมันจะปรับสภาพ หน้าสูงสุดเอื้อมนะครับ ถ้าเรากรีดสองมือ เราจะกรีดไม่ได้นะครับมันจะกรีดไม่ถึง ฉะนั้นเราต้องกรีดมือเดียวนะครับเวลาเปิดหน้าเราก็ต้อง ใช้ มือเดียวนะครับ อย่างหน้าก้มนะครับหน้าที่เริ่มก้ม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับท่าที่ก้มนะครับ ก็ ทำให้ดูนะครับ ไว้เป็น แนวทางนะครับ อ่าตอนนี้หน้าก้มนะครับ หน้าก้มแล้วก็ก้มอย่างนี้นะครับ เท้าซ้ายลากมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องยก หน้าต่ำอย่างนี้นะครับ จะนั่งกรีดก็ได้นะครับหรือจะ ก้มกรีดก็ได้นะครับ แต่ต้องก้าว เท้าออกอย่างนี้นะครับ มันจะเร็วนะครับ มันจะไม่ช้า แล้วมันจะไม่ปวดเซลล์ด้วยนะครับ หน้าอย่างนี้ยังไงก็ต้องนั่งนะครับ เราก็ต้องจับสองมือนะครับเพื่อประคอง ถ้ากรีดมือเดียวมันจะ กรีดช้านะครับ มีดมันจะตกร่องง่ายนะครับ เดี๋ยวจะกรีด หน้าก้ม มือเดียวให้ดูนะครับ หน้าก้มอย่างนี้นะครับ มันจะกรีดยากนะครับ มันก็ ต้องใช้ เทคนิคเทคนิคนิดนึงนะครับฉันต้องใช้เทคนิคนิดนึง หน้าอย่างนี้มันบังคับนะครับยังไงก็ต้องนั่งเอื้อมนะครับเอื้อมอย่างนี้ มือซ้ายจับประคองนะครับ มันจะ ซอยได้เร็ว ถ้าเรา ไม่ใช้มือซ้ายจับมีดประคองมีดไว้มันจะ กรีดซอยได้ช้านะครับ ลักษณะท่าการจับนะครับ มันก็ มือซ้ายเราแค่จับประคองนะครับ แต่ว่ามือขวา สำคัญนะครับ อย่ากำมีดจนแน่นมันจะกระตุกแล้วจะ เนี่ยผมจะจับอย่างนี้นะครับเวลากรีดมา แต่ถ้ากรีดมือเดียวมันก็ต้องจับ ต้องกำให้แน่น ถ้าเรากำแน่น มันจะปวดข้อมือนะครับ หน้าอย่างนี้นะครับ หน้ายางอ่อนนะครับ ที่เพิ่งเปิดหน้านะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ การยืนกรีด มือซ้ายนะครับ ประคองมีด ปุ๊บนะครับ แล้วหน้ายางมันจะสวยเรียบนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ เอฟ ซี ที่ เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามารับชม ยังมีอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกรีดให้ดูต้นนี้ต้องนั่งยองๆนะครับ กรีด หน้าโค้งมันจะกรีดยากนิดนึงนะครับ ใบมีดมันยาว อาศัยต้อง ใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับ นี่นะครับต้นที่อยู่ในระดับ เพิ่งเปิด หน้านะครับ ยางอ่อนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ